สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนทำ speed painting นะฮะ ก็ เริ่มด้วยการใช้บัตรใหญ่ไปเลยครับ กำหนดเงาตรงนี้นะฮะว่าเราจะให้เงาลงมาตรงไหนนะครับ แสงลงมาจากอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้าม ก็ตามรูปนะครับ ผมก็เริ่มจาก แก้มแล้วก็ ทำตรงสันจมูกก่อนนะครับกำหนดจมูก จมูกคือส่วนกลางของใบหน้านะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเริ่มจากจมูกก่อน แล้วก็ พยายามดูรายละเอียดของใบหน้าคนนะฮะ ก็อันนี้ผมไม่ได้มีแปลนก็เลยวาดไปตาม ความคิดของผมเองนะฮะ ก็ ก็เริ่มจากเงาเงาหนัก ผมจะลงเงาหนักก่อน เพื่อว่าจะได้กำหนดเงาบางแล้วก็ แสงตรงไหนได้บ้างนะฮะ ตอนแรกต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อการทำเงาเนี่ย มันจะต้องยึดหลักของความเป็นจริงว่าร่างกายมนุษย์เรามันมีส่วนไหนที่ มีส่วนนูนส่วนเว้าตรงไหนบ้างนะฮะ เราต้องกำหนดให้ดี นะครับ ก็มาเริ่มตรงปากนี้ก็คือว่า ปากเนี่ยเวลาเราหุบนะครับ มันจะมีเส้นกลางปาก ตรงกลางนั้น แล้วก็ผมก็เลยเริ่มจากเส้นตรงกลาง เราก็สามารถกำหนดจุดของริมฝีปาก แล้วก็ ตรงใต้ปากได้นะฮะหลังจากนั้นก็ใส่เงาไป แต่ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นภาพขาวดำหรือเป็นภาพเงาอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คือจะเป็น ลักษณะริมฝีปากด้านบนเนี่ยจะต้องเข้ม นะฮะ ก็เลยอาจจะดูเป็นเงาดำไปนะฮะ แล้วก็เนี่ยตรงตานะครับ ก็จะใช้ ถ้าเกิดเอาจริงๆก็คือขอบตาด้านบนก็จะต้องดำกว่าด้านล่าง ด้านล่างก็จะปล่อยไว้นะ แต่อันนี้ตายังไม่เสร็จ ก็ผมมาพยายามไล่เก็บพวกเงาต่างๆตามจุดของ ดีเทลเล็กๆนะฮะ เพราะว่าปาดเงาใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะทำให้ง่ายต่อการควบคุมว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน นะครับ ก็จะมาเก็บ detail ตรงบริเวณตาเนี่ยจะเป็น ส่วนสำคัญ เพราะว่าตาเนี่ยจะ detail สูงนะครับ พยายามเก็บให้รอบๆนะครับ ดูโดยรวมให้มากที่สุดนะฮะ แต่นี้ผมทำสะเพร่ามาก อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าทำสะเพร่ามาก ก็คือว่าทำหนึ่ง layer เป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยนะฮะ พยายามทำหลายๆ layer เพื่อที่จะ ให้งานเราสามารถแก้ได้ตลอดเวลานะครับ ว่าตรงไหนผิดพลาดก็ไปแก้ ถ้าหนึ่ง layer เนี่ย ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาแล้วก็คือแก้ไม่ได้แล้ว นะครับ ตรงนี้คือจมูกละ จมูกผมก็กำหนดเหมือนว่ากำหนด ตรงกลางใบหน้านะครับ วิธีการก็คือ เราก็ ดูจมูก อ่า สมมติว่าตรงสัน ระหว่างจมูกกับปากเนี่ย ผมก็เรียกอะไรผมจำไม่ได้ นะครับ ก็ตรงนั้นแล้วก็ จะให้กลางจมูกเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ ถ้าสังเกตได้ดีๆก็ อ่า นะครับ ผมก็ตีเส้นไกด์มา guideline ลงมาตรงนี้นะก็พยายามดูจากระยะของ ใบหน้านะครับ ภาพนี้ก็คือใบหน้าจะเอียงเอียงนิดนิดเอียงเพียงเล็กเล็กน้อยนะฮะ ก็คือขนาดของแล้วก็ เส้นต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน นะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆแล้วมันจะทุกอย่างมันจะแบบว่าไม่อยู่ในลายเดียวกัน นะครับ เพราะว่าแบบเอียงหน้าเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยเหมือนกันนะ ถ้าสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเยอะเหมือนกัน ก็ ต่อมาเนี่ยก็คือจะต้องทำอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งที่มีแสงเยอะจำนวนมาก ก็จะเราจะกำหนดได้ยากมากเรื่องนี้ เพราะว่าการทำฝั่งฝั่งเงาได้แล้ว แต่ฝั่งแสงอ่ะจะทำยากมาก นะครับ อันนี้เป็นเงาเงาฝั่งเดียว อืม อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแสง ฝั่งที่เป็นแสงก็จะมีดีเทลน้อยหน่อยนะครับ ก็รายละเอียดก็จะไม่มาก แต่ปัญหาตรงปัญหาจะเกิดตรงที่รายละเอียดไม่มากเนี่ยครับ ก็คือว่าอ่าพอวาดไปแล้วเรากำหนดเราลืมเรามองไม่ชัดว่ามันเป็นจุดไหนกันแน่ วาดไปมันเหมือนเป็นภาพโดดออกมา ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ เป็นเหมือนตากับคิ้วโดดออกมานะครับ ผมก็ต้องพยายามแก้ตลอดเวลาว่า เออ มันโดดตรงไหน ก็อันนี้ก็ดูสังเกตจากคิ้วซ้าย อ่า มันสั้นกว่า มัน มันสั้นกว่าก็ต้องมาแก้ให้สั้นตามคิ้วซ้ายนะครับ ยึดแบบฝั่งซ้ายเป็นแบบนะฮะ อันนี้ผมจะเลือกเงาเป็นสอง สอง สองระดับแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้ มีเงา มืดสุดแล้วก็ ที่สว่างขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็มาเริ่มที่ไล่ การเก็บเงารายละเอียด แต่ที่จริงคืออันนี้ผมว่าจริงๆก็คือว่า ฝั่งขวาเนี่ยมันจะต้องไม่มีเงา มันจะมีแต่แสง แล้วเงาจะตกกระทบมาฝั่งซ้ายนะฮะ ก็มีถุงใต้ตาเล็กน้อย อืม อันนี้เราต้องเก็บ เรื่องนี้นิดหน่อย นะครับ ก็เริ่มมาไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใบหูนี่ก็จะให้มีรายละเอียดนิดหน่อย เพราะว่ามันไม่อยู่ในโฟกัส แล้วก็มันมันเป็นใบหน้าเอียงนะฮะ ก็ส่วนต่อต่อมานี่ก็คือว่า ผมจะเริ่มทำเรื่องของให้เต็มรูปหน้านะฮะ ซึ่งตรงนี้อันตรายมากนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ค่อยเห็นภาพชัด ถ้ายังมองไม่ชัดมองภาพของผู้พันซันเดอร์ใน เค เอฟ ซี อะครับ ก็คือว่า ด้านหนึ่งที่มีแสงและเงาเป็นเส้นเนี่ย มันก็ต่างกับตรงที่ตรงที่ว่า อืม เราจะต้องทำให้มันให้มันอยู่ในกรอบเดียวกันให้มันเป็นหน้าคนวงกลมเนี่ย แต่ว่า เราไม่มีไกด์กำหนดจุดมานะครับ เราก็จะต้องทำให้มันพอดีกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็พยายามมองให้ออกว่า <laughs> มันจะเป็นยังไงดี ถ้าเกิดแสงออกมานะ ผมก็ยังมองไม่เข้าใจว่า อ่า ถ้าแสงเข้ามาแล้ว อืม ไอ้ตรงใบหูเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ นะฮะ ก็พยายามปิดตาของ Photoshop นะครับ ดู layer ปรับ layer ไว้ตลอด ปรับไม้หูเกินหน่อยก็ อ่ะ ซูมเข้าไปเพื่อจะปรับเล็กน้อยพอนะฮะ อันนี้เราดูจากภาพรวมบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้ง่ายต่อการวาดแล้วเราค่อยมาเก็บ detail เล็กๆทีหลังนะฮะ เพราะว่ามันจะเสียเวลามากถ้าเกิดเรามาเก็บ detail ตั้งแต่แรกแล้วสุดท้ายภาพออกมาภาพใหญ่แล้วมันอ้าวไม่สวยไม่ใช่ ก็ต้องดูภาพใหญ่แล้วค่อยไปเก็บ detail เล็กทีหลังแล้วก็กลับมาดูภาพใหญ่อีกทีนึงก็จะเป็นปกติ เพราะว่าเราดูภาพใหญ่ไปรอบแรกแล้วนะฮะ ก็อันนี้ผม กำลังทำเรื่องผมอยู่ครับว่า มันจะออกมาแนวไหนดี เพราะว่าเราไม่มีแบบเราไม่มีอะไรในหัวแล้ว สไตล์เราก็อืมยังไม่เข้าใจว่า มันจะออกมาดีแค่ไหน แต่ดูจากหน้านี้น่าจะเป็นคนแก่แน่นอนเลย อาจจะไม่แก่มากสักสามสิบกว่าสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วกัน นะก็ ตรงนี้ก็จะใช้เรื่อง ผมนะครับ ก็จะใช้สีดำปาดทึบไปก่อนเลยนะครับ ตีเส้นไกด์มาแล้วก็ปาดทึบไปเลย เพราะว่าเรายังเรายังคิดไม่ออกว่าจะให้ออกมาแนวไหนดี นะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วก็ปาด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 เก็บไปก่อน พอคิดได้เรื่อยๆแล้วก็อาปาดเพิ่มขึ้นมาหน่อย ผมนึกถึงคุณแบงค์นะก็เพื่อนผมเขาก็ ผมแนวแนวนี้ก็เลยแบบ อืม เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่ว่าเขาไม่ใช่ตรงนี้หรอก <laughs> นะผมก็ปาดมาเรื่อยๆนะครับ ก็ พยายามเก็บ รายละเอียดเล็กๆไปด้วยนะครับ เวลาซูมเข้าไปเนี่ย อ่า มันก็ตอนนี้ก็เหมือนคนใส่วิกละ คนใส่วิกนี่ก็คือใกล้เข้ามาหน่อยนะครับ ว่า อย่างน้อยมันก็ยังพอมี อะไรบ้างที่แบบ อืม มันไม่โล่งเกินไป นะครับ แต่ว่านี่ก็ผมก็จะทำการ เช็คว่า อืม เงาควรมาตกตรงไหน แล้วก็ควรมี highlight ตรงไหนบ้าง ก็คือ highlight ก็จะมีแค่เฉพาะส่วนที่เป็นเงาเงาติดผมครับ ตรงไหนที่มีมากหน่อยก็คือตรงกลางของช่วงช่วงแสงนั่นเอง นะครับ ก็ อันนี้ก็ปาดด้วยบัตรเล็กไปนะครับ ปาดบัตรเล็กหลายๆอัน แต่ให้บัตรฟุ้งนะฮะ ปรับ hardness ให้น้อยหน่อย อันนี้ก็ปรับ opacity กับ flow เนี่ย ให้ปรับ ใช้ถ้าเกิดใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะพอเป็น อันนี้ก็คือเทคนิคก็คือว่า ถ้าเกิดเราต้องการความ ความอ่อนความละเอียดของเราเนี่ย ให้เราปรับ opacity นะฮะ ส่วนถ้าเกิดเราต้องการปรับให้มันดูนุ่มให้มันดูซอฟต์ทั้งหมดเนี่ย ให้เราปรับด้วย flow นะครับ ผมก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะฮะ แล้วผมก็เติมช่วงเงาไป ใบหน้าของคนเราก็ต้องมีเงา มีแสงที่มันตกกระทบไม่หมดอะไรอย่างนี้ นะฮะ เพราะว่าแสงผมมาจากด้านล่างขวา นะครับ ก็จะมีเงาของผมด้วย นี่ตรงนี้ก็ ปรับไปเรื่อยนะฮะ ก็พยายามดูภาพรวมให้เยอะๆนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรตรงไหนขึ้นบ้าง พอทีนี้อ่าได้เส้นผมมาแล้วก็ไม่มีปัญหากับเรื่องผมละ ก็จะมาเปิด layer ใหม่อีก layer หนึ่งนะครับ เป็นเก็บ detail เอา แต่นี้ผมไม่ตั้งชื่อเพราะว่าทำอยู่คนเดียวแป๊บเดียวก็ไม่ก็ไม่นานก็น่าจะเสร็จแล้วก็ แค่นี้พอนะครับ ก็ ต่อมาก็คือเราก็จะเริ่มมาเช็คว่าเราขาดตรงไหนบ้างนะฮะว่า อืม อย่างนี้นะ ตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือว่า เวลาเรามองแล้วเนี่ย แล้วมันมันไม่สวยเนี่ย แสดงว่ามันต้องผิดปกติอย่างหนึ่งละ นะครับ ไม่โครงผิดเงาก็ผิดหรืออะไรต่างๆผิดนะฮะ การวาดภาพด้วยจินตนาการตัวเองเนี่ยมันต้องมีผิดนะครับ เพราะมันเกิดมาจากการจำต่างๆมา ผมมองภาพผู้หญิงมาเยอะ แล้วพอมาจู่ๆก็มาทำภาพผู้ชายมันก็เลยแบบ ตามันก็อาจจะดูเป็นผู้หญิง เราก็ต้องพยายามทำให้ดุลงนะ อันนี้ผมก็รวม layer เป็น layer เดียวละ เพราะว่า ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็เลยเอามาเป็นรวม layer เดียวไปเลย เพื่อง่ายต่อการกระทำ ง่ายหน่อย ก็ให้แสงเข้ามาให้ฟุ้งๆนะครับ มันโดนอัดแสงมาเต็มที่เลย นะก็ อาจจะต้องเสีย detail อะไรไปบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะแลกกลับมา แล้วก็มาเก็บพวก นี้นิดหน่อยนะครับ จำไว้ว่าอย่างหนึ่งนะฮะ สีขาวกับสีดำเนี่ย เป็นสีที่แรงมาก คือถ้าเกิดปรับโฟลให้ปรับแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะมันจะทำให้ความละเอียดเนี่ยของงานเนี่ยมันจะโดดออกไปเลย ก็คือให้เราปรับเนี่ยอย่างที่ปรับผมปรับเนี่ยผมปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ แล้วก็ปรับไป opacity ให้เป็น หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้ก็ปรับไปได้สูงๆเลยครับ แต่ส่วนนี้ผมใช้ eyedropper ดูดเอาดูดสีจากตรงตาแล้วก็เก็บรายละเอียดเหมือนปะงานเฉยๆนะครับ ก็ตามที่ดูก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะฮะ แต่เราเน้นส่วนใหญ่ก็คือว่าเรามองจากภาพรวมให้มันดูออกมาโอเคที่สุดนะครับ พยายามอย่าไปรีบว่า เออ มันต้องเสร็จมันต้องอย่างนี้นะ เพราะว่างานมันออกมาได้ครั้งเดียวเนาะ ยังไงก็สู้ๆนะครับสำหรับใครที่พยายามทำงานนี้ แล้วเจอกันครับผม คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย